ครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ครับอยู่กับผมนะครับ ช่องแปดริ้วดั้มซิ่งนะครับ วันนี้ผมก็พา ทุกท่านนะครับมาชม นะครับรถไถคูโบต้านะครับ คันนี้เป็น M108 นะครับ นี่ ก็พามาชมการทำงานก่อนนะครับ ว่ารถสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ เสียงเครื่องยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลย ครับคันนี้ มีด้านหน้ากับ ผานสามนะครับ ติดด้านหน้ากับผานสามมา สีสันดีนะครับ จากที่ดูนี่สีสันดีอยู่ สีสันดีอยู่ ก็ เครื่องอะไรยังนิ่มนะครับ นี่การทำงาน โอ้เครื่องยังนิ่มมากเลยครับ เครื่องยังนิ่มมาก เครื่องยังนิ่ม โอ้นิ่มจริงนิ่มจริง สีสันดีนะครับ จาก สายตาผมมองว่า สีก็ยังเดิมๆอยู่นะครับคันนี้ ก็ใคร มองหา108อยู่นะครับก็เดี๋ยวลองชมกันดูนะครับว่าสภาพเป็นยังไง อันนี้ก็มาถ่ายเลยนะครับนี่ เขายังไม่รู้เลยว่า ผมจะมา ถ่ายรถกันเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับมารับชม อ้าว นี่ สวัสดีครับ เป็นไงนิ่มเลยไหม
นิ่มครับนิ่ม
นิ่มเลยนะครับคันนี้นิ่มเลย
น้องๆไปแดง
นี่ครับโชเฟอร์บอกน้องๆป้ายแดงเลย น้องออฟบอกว่านิ่มนะครับคันนี้
คล่องทุกอย่าง
คล่องนะครับ
ระบบคล่องทุกอย่าง
นี่น้องบอกระบบคล่องนะครับคนขับ อ้าวเดี๋ยวเรา
เดิมๆครับคนขับ
พามาชมนะครับจากสีสันผมมองดูว่า สีเดิมๆนะครับ
รถใช้สาลี่ลากสาลี่อย่างเดียว
น้องเขาบอกรถไม่ได้ใช้งานดันอะไรนะครับเอาไว้ลากแบบ พ่วงใส่ของอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูชั่วโมงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูชั่วโมงก่อน ครับ เดี๋ยวให้ดูชั่วโมงนะครับเดี๋ยวให้ดูชั่วโมง ครับชั่วโมงอยู่ที่ 3,400 ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงที่ 3,400 นี่เป็นพวก control นะครับสีสันอะไรก็ ยังดีนะครับนี่สียังสีเดิมนะครับไม่ ได้ทำสี นะครับ สียังเดิมอยู่ นะครับสียังเดิมอยู่ อ้าว เดี๋ยวพาไปชมโดยรอบๆรถก่อน นะครับ อันนี้เป็นยางหน้า นะครับ อันนี้ไม่ได้ล้างไว้เลยนะครับรถ มา ถ่ายไม่ได้บอกเขานะครับ นี่ สีสันยังเดิม นะครับสีสันยังเดิมเดิม นะครับ ก็ มีซีลกระบอกเยิ้มนิดหน่อยนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติ ส่วนสีอย่างอื่นก็ ยังเดิมๆนะครับยังสีเดิมอยู่ โอ้ ถือว่าสีสันดีนะครับถือว่าสีสันดี นะครับสีสันยังดี ยางนะครับยางก็ยัง ยางหน้าก็อันนี้ไม่มากเท่าไหร่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับยังใช้ได้อยู่แต่ส่วน ล้อหลังยางยังเยอะนะครับดอกยังเยอะอยู่ ใช้ได้อีกนาน นะครับมีเวทมาด้วยนะครับข้างละ2ก้อนนะครับ ข้างละ2ก้อน โอ้โหผานนี่ ใบยังสวยมากเลยครับ ใบยังสวยอยู่ นะครับ จานยังใหญ่อยู่ จานยังใหญ่อยู่ ไปไหนกินข้าว
มันมีงานทำ
ใครตักอ่ะ
ประกาศไว้อยู่ที่รถ
โอเคโอเค อ๋อ ครับสีสัน นี่ นะครับ โอ้มีเวทข้างในด้วย108มีเวททั้งนอกทั้งในครับนี่ ผมไม่ค่อยได้ใช้รถใหญ่นะผมไม่ทราบว่า จะมีติดมาทุกคันหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจแต่คันนี้มีข้างใน นะครับมีข้างในแล้วก็ มีข้างนอกอีก2ชิ้นนะครับสำหรับเวท นะครับ ยางหลังยังสวยๆอยู่เลยนี่ครับ ฐานหลังก็ยัง สีสันยังดีนะครับสีสันยังดี สีสันดีอยู่ ก็ มีหลายๆท่านนะครับที่โทรมานะครับโทรมาถามว่าช่วงนี้มี108หรือยังตอนนี้มีรถเข้ามาแล้วนะครับก็ใครเคย นะครับโทรกลับมาหาผมนะครับ ที่โทรมาหานะครับ ก็ลองติดต่อกลับมาครับมาดูรถกันก่อนว่าสภาพสวยไหมเป็นยังไงบ้าง นะครับ คันนี้ก็ใช้ได้นะครับชั่วโมง 3,000 หน่อยๆนี่ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคนะสำหรับผมนะ สีสันก็เดิมๆนะครับเมื่อกี้น้องเขาลองอยู่เขาก็บอกว่านิ่มนะครับ เขาก็บอกว่ารถนิ่มใช้ได้ นะครับ นี่คันนี้เป็น M108 คนก็โทรหาผมเยอะนะครับทางใต้ก็ โทรเข้ามาหลายท่านนะครับถ้า พี่ๆนะครับผมก็ไม่ได้เมมเบอร์ไว้นะครับเพราะว่ามี หลายๆท่านนะครับที่โทรเข้ามานะครับ ถ้า พี่ท่านใดนะครับที่เคยโทรหาผมเห็นคลิปนี้ก็โทรกลับมานะครับ มาชมรถก่อนว่า สภาพเป็นยังไงการขับขี่เป็นยังไง นะครับเมื่อกี้ผมก็ได้ถ่าย นะการทำงาน นะครับให้พี่ๆได้ดูแล้วพอดีมาพอดีน้องเขาขับพอดี นะครับ ก็ สีสันผมว่าใช้ได้นะครับคันนี้สีสันดีนะครับมองจาก ด้วยสายตานะครับผมว่าคันนี้ก็สีเดิมๆรถเดิมๆนะครับคันนี้น่าใช้ นะครับคันนี้น่าใช้ยางหลังยังอยู่เยอะเลยยางหน้าก็ยังอยู่ครับแต่ว่าไม่มากเท่ายางหลังนะครับรถยังพร้อมใช้งาน นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อผมมาได้นะครับทางช่องแปดริ้วดั้มซิ่งนะครับหรือ Facebook ธนพลโชคสกุลเจริญนะครับหรือเป็นทางเบอร์โทรนะครับ 0892515665 นะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับโทรมาปรึกษาถามกันได้ว่าเป็นยังไงรถอยู่ที่ไหนอะไรมาลองขับขี่กันได้ นะครับ ก็ วันนี้ผมแปดริ้วดั้มซิ่ง ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พี่ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาอันมีค่ามารับชมในช่องนี้นะครับถ้าผมมีอะไรดีๆผมจะเอามาแนะนำเสนอพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ ผมจิ๋วนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ